ใช้เบอร์อะไรครับ
อเมริกัน ใช้เบอร์สองครับ
ครับ
สมมติว่าเบอร์สองนี่หวีรองลานบินอเมริกันนี่เราใช้เบอร์สองเบอร์สองนี่เราแบ่งผมจากคิ้วนี่รอบมาก่อนครึ่งบนนี่
ครับ ครับ
รอบครึ่งบนนี่ดูนะฮะไถ
อันนี้ตั้งไว้ก่อนนะครับ ตรงนี้เลย
ครับตั้งไว้ก่อนปืดปืด ปืดปืดหวีรองลานบินอเมริกัน ดูนะครับ เบอร์สองนี่จะไถอยู่ขนาด ขนาดนี้นะครับเนี่ย
ครับ
หวีรองถ้าด้านล่างนี่จะเป็นเบอร์หนึ่ง
ครับ
ด้านด้านบนนี่จะเป็นเบอร์สอง เบอร์สองเราก็แบ่งไว้ขนาดนี้
ครับ
ตั้งเก้าสิบห้ามให้ปัตเตอร์เลียนนอนไปนะให้พุ่งปลายขึ้นไปเฉย
ให้เหินขึ้นไปเนาะ
ให้เหินขึ้นไป
เหินขึ้นไป
ให้ปัตเตอร์เลียนนี่เหินขึ้นไปโดยหมุนเก้าอี้ให้ดู
ครับ หมุนด้านนี้ดูนะครับ
ด้านหลัง นี่อันนี้อันนี้ไถเบอร์สองไปแล้วนี่
ครับ
เหินขึ้นเหินขึ้นแต่ให้ให้อยู่ในระดับนี้เบอร์สองเนี่ย
ครับ
ระดับเหนือริมใบหูเนี่ย
ทำไม
ครับนี่
ลูกพี่เขาก็ไม่ดีเป็นลูกน้องเขาก็ไม่ดี
นี่เห็นไหมครับเนี่ย ไถเบอร์สองไปอย่างนี้อย่างนี้ อย่างนี้
ครับ
อย่างนี้แล้วก็หันเก้าอี้มาดู แล้วก็ไถเบอร์สองไปขนาดที่เรากะไว้นี่แหละขนาดนี้ขนาดนี้ขนาดนี้นี่เบอร์สองทั้งหมด
ครับ ครับ
นี่ เบอร์สองศีรษะจะเป็นยังไงก็แล้วแต่เราไม่ต้องไปพิจารณาเขาเอาแค่เบอร์สอง
ครับ
จะหัวเบี้ยวหัวบิดหัวบูดเราไม่มีสิทธิ์ไปว่าลูกค้านะครับ เราก็ต้องบอกเขาว่าเราเกิดมาอย่างไรเราก็ได้อย่างนั้นเราต้องพูดอย่างนี้ครับ
ครับ เนี่ย ผมเนี่ยหัวเป็นหลุมเลย
อันนั้นเป็นเป็นเรื่องของเป็นเรื่องของคนครับนั่นแต่ว่าเราไม่ใส่ร้ายเขาเขาบอกว่าเขามาหาช่างอ้อนนี่คือต้องรอ
ผมผมเนี่ยตัดยากเป็นหลุมเลยของผม ครับ
เออต้องหล่อแล้วก็หล่อแล้วก็ต้องหล่อนิสัยดีด้วยไม่ใช่หล่อแล้วหัวเราะเยาะเย้ยนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็อย่าไปหลอกเอาเงินเด็กอีก
เอาโอ้อันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่เขาคิดไว้กับในใจเขา
ครับ เป็นส่วนหนึ่ง เป็นส่วนหนึ่งนะครับ
เอาไก่ป่วยมาตี
อันนั้นเป็นเรื่องของไม่ใช่ตัดผมนะครับไม่เกี่ยวกันนะครับ
ครับ
ดูนะครับอืมนี่พอพอเราได้เบอร์สองขนาดนี้นะ
ครับ
ช่องขนาดนี้ไปรอบแล้วเราก็เปลี่ยนเป็นเบอร์หนึ่ง
ครับ
เปลี่ยนเป็นเบอร์หนึ่งก็หมายความว่าด้านล่างทั้งหมดนี่เป็นเบอร์หนึ่ง
ครับ
ดูนะครับวิธีตัดปึ๊บ คำว่าเบอร์หนึ่งก็ไถพุ่งไปรับกับเบอร์สองมันจะพอดีเลย อย่างนี้อย่างนี้รู้ไหมว่าเขาเป็นอะไรเขาเขาย้อมผมมาเหมือนคุณวันชัย
ครับ
ถ้าเขาย้อมผมกับเบอร์หนึ่งมันมันก็มองเห็นแต่อันที่สีย้อมแต่ไอ้สีตัดผมมันมีเบอร์อยู่แล้วมันก็พอดี
ครับ ครับ
ดูนะครับ อันนี้เขาย้อมผมมานะครับนี่
ครับ
เราก็รู้อีกว่าย้อมผมไม่ได้ให้เมียย้อมด้วยนะย้อมเองคนนิสัยไม่ดีครับ
ทำเอง
แล้วเขาก็มาตัดผมทีนี้เราก็เห็นรอยย้อมนี่เราก็ต้องตัดเบอร์หนึ่งไว้
ครับ
เพื่อที่จะทดสอบว่าช่างเก่งไม่เก่ง เพื่อที่จะทาสีมาแล้วก็มาตัดผมหวีรองอเมริกันและไอ้ที่มันดำไม่ใช่ผมนะครับมันเป็นสีผม
ครับ
เข้าใจตามนี้ด้วย
แกล้งช่างด้วยใช่ไหม
ไม่ใช่แกล้งครับทำให้ดูครับ
ทำให้ดูนะครับ
เขาก็ทำเองครับ
เขาชอบหลอกเงินเด็ก
เขาชอบหลอกเงินเด็กนะครับ
<laughs> เราก็บอกเขาว่านี่คือสีผมนะครับไอ้สีสีน้ำหมึกไม่ใช่สีผม
ครับ ครับ
คำว่าหวีรองอเมริกันที่เขาทาเองดูเขาทาเองเขานะ
ครับ
คุณวันชัยก็เคยทาเองใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อยากผมดำแต่ก็ทาเอง
ครับ
ครับแต่เราก็บอกว่านี่คือผมเขาทาสีมา
ครับ
แต่ส่วนเบอร์มันอยู่ในเบอร์หนึ่งแล้ว
ครับ
มันก็เท่ากันทั้งหมดแหละครับ
เบอร์หนึ่งนี้ต้องดูขึ้นไปเยอะไหมครับ
ก็ขนาดที่เราตัดเบอร์สองไว้ครึ่งหูไงเราก็สาธิตไปแล้วอืม
อ่าครึ่งหูอ่าครึ่งหูนะครับ
เพราะเราก็ไปรับกับเบอร์สองพอดี
ครับ
เห็นไหมครับ เราก็ต้องออกตัวว่าไอ้สีดำเนี่ยเขาทาสีมาเอง
ครับ
ครับเราต้องเน้นว่าไอ้คนที่ทาสีเองไม่บ้าหรอกครับคนดีครับเขาอยากให้ผมดำ
ครับ
ไม่ได้ว่าเขาหรอกครับ ทีนี้เราก็เลยตัดไปเขาทาสีแล้วเขาก็มาตัดผม
ครับ
ทีนี้ผมจะดูนวลกลมกลืนได้ยังไงในเมื่อมันมีสีป้ายมาถูกไหมครับ แต่เราใช้เบอร์บล็อกไว้ เบอร์หนึ่งครับต่อจากเบอร์สองแค่นั้นแหละครับ
ครับ
ทีนี้เราดูด้านหลังนะครับ
ครับ
ที่เป็นอย่างนี้ไม่ใช่ผมนะสีนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวคนดูทั่วโลกเขาจะเข้าใจว่าตัดผมด่างถูกไหมครับ
สีนะครับ ครับ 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 เขาจะโทษอาจารย์อ้อน
ต้องเข้าใจตามนี้ ครับเขาจะโทษอาจารย์อ้อนแต่จริงๆคนที่เขาทาสีมาเนี่ยเขานิสัยดีครับ
ครับ
แล้วเขามาตัดผมวันนี้พอดีก็เลยได้โอกาสครับ
ครับ เขาคิดบวก เขานิสัยดี
ครับคิดบวกคิดบวกครับ
ครับคิดบวก
นิสัยดีครับ
โลกก็จะสวยงาม
ครับทีนี้เรามาดูข้างหน้าว่าตัด
อาจารย์อ้อนก็จะฮาอย่างเดียว
<laughs> ทีนี้เรามาดูข้างหน้าตัดลานบินครับตัดยังไง
อืม ครับ ครับ
ดูนะครับ
ครับ
วิธีตัดลานบินสวมเบอร์หนึ่งไว้
ครับ
สวมเบอร์หนึ่งไว้นั่นเนี่ย
เบอร์หนึ่งนะครับ
แล้วก็แตะหาศีรษะส่วนที่สูงมันมีส่วนสูงอยู่ส่วนเดียว
ครับ
ตรงนี้เราก็เอาเบอร์หนึ่งใส่เข้าไปเลยทีเดียวปื๊ด ปื๊ดนั่นเห็นไหมครับ
ครับ
แล้วก็ถอดเบอร์หนึ่งออก
ครับ
ใส่เบอร์ห้า
ไม่เอา เบอร์ห้าก็ไม่เอา
<laughs> เบอร์ห้าประหยัดไฟนะครับ
อืม
เอาเอาเป็นหวีอีโต้เก็บแทน
อ่า หวีโต้นะครับหวีโต้
ดูนะครับปื๊ด อันนี้วิชาฆ่าช่างโดยเฉพาะย้อมผมแล้วมาตัดผมลานบินอเมริกันเราก็ต้องบอกว่าเป็นวิชาที่เขาฆ่าช่างโดยเฉพาะเลยนะครับ
มันไม่ใช่การตีไก่ชนนะครับ
เฮ้ยไม่ว่าไม่ว่าไม่ว่า
โอ้ไม่ว่านะ
ให้อธิบายบ้างเพราะคนดูก็จะเข้าใจว่าผมแบบนี้มันจะตัดยังไงวะ ดูนะครับ
มันจบอะไรมาเขาเรียกว่า
อืม นี่ครับลานบินข้างบนนี่ครับ
นี่ลานบินนะเครื่องบินจะลงได้นะตรงเนี้ย
เราก็ทำอย่างนี้อ่าเครื่องบินลงได้ดูนะครับ
ครับทำยังไงก็ได้เครื่องบินลงได้
อืม ให้มันเป็นลานบินโดยใช้เบอร์หนึ่งเป็นตัวเก็บด้านบน
เครื่องบินลงได้มันจะเป็นยังไงครับ
เป็นแบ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 น
เป็นลานแบบตรงใช่ไหม ไม่ใช่ลานโค้งๆนะ
คือสรุปว่า
ครับ
ระนาบ แผ่นระนาบเส้นระนาบคือเส้นเรียบ
ครับ ครับ
ระดับน้ำก็คือจับให้พื้นที่มันเสมอกันระดับผมก็จับให้มันเท่ากันแล้วเราก็อธิบายไปว่าไอ้ระนาบเส้นผมนี่มันมีกึ่งวงกลม คือหัวเป็นวงกลม
ครับ
ถ้าเราทำให้เป็นลานบินได้ ก็ถือว่าเราเข้าใจคำว่าระนาบและก็รู้ว่าเลขาคณิตระนาบ
เลขาคณิตเราจะสอบได้สี่เกรดสี่
ได้ชัดเจนเลยว่ามันเสมอไม่เสมอนั่นแหละ
ถ้าเราทำไม่ตรงเลขาคณิตเราก็ได้น้อย
เอียง ได้น้อยครับ
เออได้น้อย อาจจะได้สองอย่างเงี้ยนะ
ครับนั่นแหละครับเนี่ยดูเรามามองกระจกดูว่าทั้ง
ครับ
ทั้ง channel A channel B channel ซ้าย channel ขวาเราก็ทำส่วนสีผมมันจะดำจะรางจะรายยังไงเป็นเรื่องของผมเขา ครับเราดูตรงนี้ครับ
ครับ
เซียนโค่นเซียนเซียนปราบเซียนเซียนไม่ตายเพราะเซียนเซียนตายเพราะสีว่ะ ช่างตัดผมครับ
<laughs>
สีอะไรครับเอ็ดโพดำไม่เกี่ยวกับคิงดอกจิกยังว่าไอ้บี ฮะมันไม่เกี่ยวกันเลยเนาะ
อันนี้วิชาที่เข้าบ่อนนะครับ
พอเขายอมผมมาตัดหวีรองอเมริกันมันตัดยาก
เออ ครับ ครับ
โอ้
อืมตัดยากมันตัดยาก
ทีหลังก็ต้อง
การ
เออไม่
ต้องยังไม่ยอมใช่ไหมพอย้อมเออพอตัดเสร็จก็ยอม
ตัดแล้วถึงไปย้อม
การเรียนมา
ครับ
อ๋อ
สามสิบชั้นสี่สิบชั้นห้าสิบชั้น
อืม
เก้าไม่เกแต่แปดเกทับเอาไงครับว่าเก้าไม่เกแต่แปดเกวะเนาะ
เก้าเกอันนี้แปดเกใช่ไหม
เป็นลาบ
ไม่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 เราไม่พูดถึง
เราไม่พูดถึงเรื่องอบายมุขนะครับผม
เอาไปยมุกไม่เปิด
ครับอาจารย์อ้อนไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่
แต่เราบอก ไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่
ไม่ตีไก่
ไม่ตีไก่
อบายมุขทุกอย่างไม่เอา
ไม่เอา
เอ้ยอ่ะ
ครับเป็นคนดีของสังคม
เลิกละแม้แต่เหล้าก็ยังหาอุบายให้คนเลิกเลย
ครับ
เอ้ยอ่ะ
วันนี้มีคลิปเลิกเหล้านะครับหนึ่งลายครับ
ครับมีคลิปเลิกใช้อุบายเลิกเพราะ
ใช้อุบาย
ไอ้คนจะกินเหล้าต้องมาโกนหัวให้ยี่สิบมันก็เอาเพราะจะหลอกให้มันเลิกเหล้ามันก็ไม่ยอมมันก็ต้องโกนหัวเอาเหล้าไปกินจนได้
ครับ ครับ เอาเหล้ากินจะได้เออเข้าท่า
อันนี้ก็เป็นส่วนที่ตลกเหมือนกันเอาไปตัดต่อเอาเนาะ
ส่วน ครับครับ
เอาไปตัดต่อ
ลงให้อยู่ มีคลิปอยู่
นี่ครับลานบินครับดูนะครับ
ครับ
ถึงผมจะดำจะสั้นจะยาวยังไงเราก็มาตีกรอบดูแล้วก็มอง
เวลาเราเช็คเราจะเอาเครื่องบินมาลองเช็คได้ไหมครับเนี่ย
นี่ครับ
อาจารย์อ้อน
ครับดูดู
อ๋อเช็คอย่างนี้ได้เลยใช่ไหมครับผม
ถ้าถ้าอย่างนี้ถ้าอย่างนี้มันเอียงเห็นไหม
ครับ
ถ้าอย่างนี้มันเป็นระนาบ
ครับ
ถ้าระนาบลานบินมันจะต้องเป็นเหมือนหวีนี่ให้มัน
อ่ามันจะต้องตรงๆเงี้ย
แล้วก็ดูว่ามุมสามเหลี่ยมที่เราดูเนี่ยว่าระหว่างซ้ายกับขวาเนี่ยข้างไหนมันเท่ากัน
อ่าครับ ครับ
ให้ดูอย่างนี้นะครับ สมมติว่าเราจะให้มันเป็นลานบินเราก็เอาตัวนี้มาจับ
อ่าอันนี้มาจับนะครับอ่าอันนี้มาจับ
เห็นไหมครับ ผมมันก็จะเสมอดูนู่นถ่ายดูข้างหน้านู่นนู่น
อ่า อ่าถ่ายดูด้านหน้านะครับอ่านี่ครับดูด้านนี้นะครับ
ว่าเป็นมันเป็นลานบินอเมริกันได้ยังไง นี่วิธีจับเออน่ะดูข้างหน้า
ดูด้านหน้า
ฝั่งนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมครับ
ครับวัด
ก็ให้มันเป็นระนาบ
ต้องวัดอย่างนี้ทุกครั้งไหมครับอาจารย์อ้อนเวลาตัด
อันนี้อันนี้สาธิตเฉพาะ
ครับ
ถ่ายทำเฉยๆ
แล้วลูกค้าก็จะรำคาญไหมเนี่ย
ลุงคานก็เลิกเลยละตัดพอจบแล้วครับ
อ้าว
<laughs> วัดแบบนี้เลยนะง่าย
เอาอย่างนี้เลยครับวัดลูกค้าครับ
อ่าวัดแบบนี้เลยนะครับเฉพาะบุคคลใช่ไหมวัดอ่าทีนี้เราก็ตกแต่งนะครับผม
ครับทีนี้ก็ ครับ ตกแต่งนิดเดียวครับตกแต่งนิดเดียว
แต่งนะครับ ตกแต่งนะครับ
ตกแต่งยังไงก็มันก็มีสีดำอยู่เราก็เข้าใจว่าสีดำนี่เราใช้
อืมตาเราก็จะลายไปกับสีดำใช่ไหม
เออตาลายไปด้วย
ตาลายตาอ้อนตาลายแล้ว
แล้วแล้วดูนะครับถ้าเขาย้อมสีมาอย่างนี้แล้วมาตัดผม
ตอนนี้ก็ได้รับเงินเดือนแล้วอ่ะตาก็เริ่มลายแล้ว
ดูนะครับดูนะครับ
รับเงินเดือนแล้ว
นี่ดูดูเส้นผมเนี่ยอย่างนี้
ครับ
ศูนย์จุดหนึ่งเก็บหมดเลย ใช้ศูนย์จุดหนึ่งเป็นตัวเก็บ
อ่าเก็บ ต้องเก็บนะครับ
ทั้งทั้งที่สีผมมันไม่เท่ากันแต่เราศูนย์จุดหนึ่งเก็บมันก็เท่ากัน
ครับก็ดูดีขึ้นเยอะเลยครับตอนนี้
ก็ดูดีขึ้นครับ เห็นไหมครับอันนี้คือ
เสร็จหรือยังครับตอนนี้เสร็จหรือยังทีนี้ก็เหลือเก็บรายละเอียดขอบคุณมากครับอาจารย์อ้อนกันงานและขอบคุณมากครับในแบบครับขอบคุณมากครับ
เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วเสร็จแล้วครับ ครับ